ซีวิต ซี วี ไอ ที ที เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งของไทยจัดกิจกรรม C V I T T x P P Fin Party C วิต x P P Fin Party Exclusive Event ครั้งแรก กับงานแฟนมีตเปิดตัวรสชาติใหม่โดยซีวิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลรสส้มเปรี้ยวหวานลงตัวอร่อยไม่ต้องคิดเยอะกับสูตรใหม่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จัดเต็มคอความสดชื่นกับวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิม ซึ่งช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายสร้างสุขภาพผิวที่ดีพร้อมช่วยเติมความสดชื่นในทุกกิจกรรมโดยงานนี้เปิดพื้นที่ให้ผู้โชคดีและแฟนคลับกว่า สี่ร้อย ชีวิตร่วมสร้างปรากฏการณ์การปลดปล่อย ตัวเองแบบ worry free กับซีวิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ซี วี ไอ ที ที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Sugar รสส้มรสชาติใหม่ที่มาเติมเต็มความอร่อยความสดชื่นให้ชีวิตเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ พีพี กฤษฏ์เดชอำนวยกรพรีเซนเตอร์สุดฮอตของซีวิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ซี วี ไอ ที ที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Sugar ที่มามอบประสบการณ์สุดินแบบ Exclusive พร้อมเชิญชวนคนไทยเลือกดื่มผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพอย่าง ซีวิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ซี วี ไอ ที ที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Sugar ทั้งสองรสชาติได้แก่รสเลมอนและรสใหม่รสส้มอร่อยไม่ต้องคิดเยอะณบริเวณกลางลานสเตเดียมวัน สเตเดียมวัน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีมิสเตอร์ โอซามุโซมะ มิสเตอร์โอซามุโซเมะ ประธานบริหารบริษัท House โอสถสภาฟู้ดจำกัด President of House of Foods Co Ltd เจ้าของผลิตภัณฑ์ซีวิต ซี วี ไอ ที ที ประเทศไทยพร้อมด้วยมิสเตอร์ชิฮิโรคุราตะ เอ็ม อาร์ ซี เอช ไอ เอช ไอ อาร์ โอ คารอเทอร์ กรรมการผู้จัดการบริษัท House Wellness Food จำกัดประเทศญี่ปุ่น ซี อี โอ of House Wellness Foods Japan บริษัทผู้คิดค้นและพัฒนาเครื่องดื่ม ซีวิต ซีวิต ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย สำหรับกิจกรรม ซี วี ไอ ที ที เอ็กซ์ พี พี Fin Party ซี วิต เอ็กซ์ พี พี Fin Party ในครั้งนี้บรรยากาศในงานเรียกได้ว่าฟินตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียวทั้ง พี พี และกองทัพความสดชื่นจาก ซี วิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ซี วี ไอ ที ที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Sugar จัดเต็มทั้งความสนุกและความสดชื่นครบรสเสือฟอให้กับแฟนคลับและผู้โชคดีกว่า สี่ร้อย ชีวิตพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษมากมายได้แก่กิจกรรม LOVELYPP Must Be C สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการให้ พี พี ทายคำตอบภายใน สามสิบ วินาที โดยมีแฟนคลับด้านล่างที่ถูกแบ่งออกเป็น สี่ โซนช่วยกันใบ้คำเรียกความสนุกสนานได้แบบจัดเต็ม กิจกรรม อยู่ อาร์ ไอ วี ไอ ที เอ เอ็ม ไอ เอ็น ซี กิจกรรมที่เน้นความบันเทิงแบบไม่ต้องคิดเยอะพร้อมรับรางวัลสุด Exclusive ที่มีเฉพาะที่งานนี้เท่านั้นกลับไปได้เลย มินิคอนเสิร์ตจาก พี พี ที่มาพร้อมสองเพลงฮิตได้แก่ Fire Boy และลังเลที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับแบบสนั่นไปทั่วบริเวณนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษที่ พี พี และซีวิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ซี วี ไอ ที ที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Sugar เตรียมไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆกับช่วง Read Love POSTCARD การสุ่มหาแฟนคลับผู้โชคดี สิบ คนที่จะได้ขึ้นมาอ่านโปสการ์ดความในใจแบบตัวต่อตัวกับ พี พี พร้อมถ่ายภาพบนเวทีทำเอาทะ งอแฟนคลับผู้โชคดีและพีพีต่างปลื้มปริ่มกันทั่วหน้าและก่อนที่งานจะจบลงเหล่าแฟนคลับก็มีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ให้พีพีโดยการพร้อมใจชูป้ายข้อความรักพีพีกฤษฏ์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างพร้อมเพรียงกันเป็นการปิดฉากงาน C V I T T x P P Fin Party C-vitt x P P Fin Party ครั้งแรกโดย C วิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลได้แบบฟินในทุกโมเมนต์อย่างแท้จริง การจัดกิจกรรม C V I T T x P P Fin Party C-vitt x P P Fin Party ในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อต้องการมอบประสบการณ์ใหม่ที่มาพร้อมความสนุกและน่าสนใจมากขึ้นกว่างานอื่นๆที่ผ่านมาของ ซี วี ไอ ที ที ผ่านกิจกรรมสุดพิเศษต่างๆพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้กลุ่มเป้าหมายยอได้มีโอกาสทดลองชิมสินค้าและทำกิจกรรมร่วมกับศิลปินที่ตนเองชื่นชอบไปพร้อมๆกันอีกทั้งยังเป็นการขอบคุณผู้บริโภคที่ให้การตอบรับ C วิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ซี วี ไอ ที ที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Sugar ทั้งสองรสชาติได้แก่รสเลมอนที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วและใหม่ล่าสุดกับรสส้มอย่างดีเยี่ย ยมโดย C วิต ซี วี ไอ ที ที ยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมดีๆกับผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดอีเวนต์สุด Exclusive แบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตกิจกรรมสุดฟินกับ C วิต ซี วี ไอ ที ที ได้ที่ Facebook ซี วี ไอ ที ที